นี่ครับโดนครับ ล่อมาจากข้างตลิ่ง อุ้ย อยู่ไหมนะ ยังอยู่ครับ นี่ฮะผลงานพิลึกคือสีส้มนี่ นี่ฮะไม้เดียวเลยครับ อยู่ไหมเนี่ย ตีเข้าช่องหน้าท่อไปแล้วฮะ อาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับเพราะว่า อ่าผมตีติดตะลิ่งแล้วก็ลากลงมาปุ๊บแล้วก็กัดเลยครับนี่ฮะ พิลึกคือสีเหลือง อยู่นะครับ นี่ฮะโดนครับ เหยื่อตกปุ๊บดูดซับเลยครับ ผมมาใส่ตีย้ำเข้าไปในช่องนะ สองสามไม้ฮะนี่ฮะ ผลงานพิลึกกือสีเหลือง นี่ครับยามเช้าอย่างนี้ นี่ครับไม้เดียวเลยครับ นี่ครับไม้เดียวเลยครับ กับหมายหน้าท่อนะฮะ นี่ฮะ ผลงานพิลึกกือสีเหลืองนะครับนี่กับสีเหลือง เรียบร้อย นี่ฮะที่ขยับวูบวูบนะ กัดนุ่มๆเนียนเลยครับ นี่เต็มปากเลย นี่ฮะกัดพิลึกกือสีเหลือง นี่ครับหมายที่ผมตีก็จะเป็นหมายอ่าตรงกลางโล่งๆนะฮะก็อาศัยตีเรื่อยๆครับปั่นช้าๆไอ้ช่างก็จะเว้าน้ำเงี้ย